สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 13 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ กระทรวงศึกษาธิการเร่งพัฒนาความสามารถทางการแข่งขันทางการศึกษาในสภาพแวดล้อมโลกที่เปลี่ยนไป ดึงเครือข่ายการศึกษาทั่วโลก ร่วมเสวนา ตั้งเป้ายกระดับการศึกษา ภายใต้สภาพแวดล้อมโลกที่เปลี่ยนแปลงค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานเปิดการประชุมสภาการศึกษานานาชาติ เรื่องความสามารถทางการแข่งขันทางการศึกษาในสภาพแวดล้อมโลกที่เปลี่ยนไป ซึ่งจัดขึ้นโดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการ ร่วมกับองค์การระหว่างประเทศด้านการศึกษาอาทิ องค์การยูเนสโกประเทศไทย องค์การยูนิเซฟประเทศไทย และองค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สำหรับการประชุมในครั้งนี้นะคะ จะเป็นการระดมความคิดเห็นในการจัดทำข้อเสนอเชิงนโยบาย ในการเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศ ที่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมโลกที่เปลี่ยนแปลงไป สร้างความร่วมมือในการพัฒนาการศึกษาร่วมกับองค์กรชั้นนำระดับนานาชาติ รวมทั้งการเตรียมความพร้อมในการสมัครเข้าเป็นสมาชิก OECD ค่ะ ด้านพลตำรวจเอกเพิ่มพูนได้กล่าวว่ารัฐบาลให้ความสำคัญต่อการปฏิรูปการศึกษาของประเทศไทย ซึ่งถือเป็นหนึ่งในนโยบายหลักของรัฐบาล ซึ่งการปฏิรูปการศึกษาจะต้องทำตามลำดับขั้นตอน ดังนั้นกระทรวงศึกษาธิการจึงได้ประกาศนโยบายเรียนดีมีความสุข มีเป้าหมายการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีศักยภาพด้านวิชาการ ยกระดับโครงการประเมินผลนักเรียนระดับนานาชาติ หรือพิซซ่าของประเทศไทย และการศึกษาเพื่อความมั่นคงของชีวิต โดยส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความสนใจตามความถนัด ให้มีรายได้ระหว่างเรียน จบแล้วมีงานทำ สามารถดูแลตนเองได้ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลา เสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน ให้มีทักษะ มีความสามารถตรงต่อความต้องการของตลาดแรงงาน สร้างความสามารถในการแข่งขันในระดับนานาชาติ และสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วได้อย่างมีคุณภาพค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนอย่างจริงจัง รวมทั้งภายใต้สภาพแวดล้อมโลกเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว รุนแรง และส่งผลกระทบต่อสังคมทั่วโลก การศึกษาจึงต้องปรับตัวเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นแบบพลิกโฉม การพัฒนาการศึกษาของประเทศจำเป็นต้องให้ความสำคัญกับบริบทแนวโน้มการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ทั้งทางด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม ทรัพยากร และเทคโนโลยี ดังนั้นขอให้ทุกภาคส่วนร่วมกันปฏิวัติการศึกษา แก้ปัญหาประเทศ ร่วมกันพัฒนาการจัดการศึกษาให้ตอบสนองกับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น ผลจากการประชุมครั้งนี้จะเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาการจัดทำข้อเสนอนโยบายของสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา และคณะกรรมการสภาการศึกษา สามารถแก้ไขพัฒนาการศึกษาของประเทศไทยได้อย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามการประชุมในครั้งนี้จะระดมสมองจากทุกประเทศช่วยยกระดับการศึกษาภายใต้โลกที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งจะทำให้เราวางแนวทางร่วมกันว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อการจัดการศึกษาในการรับมือกับเรื่องนี้ ซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นของหลักคิดในการรับมือสถานการณ์โลกที่ไม่หยุดนิ่ง โดยผมเชื่อมั่นว่าบทบาทการศึกษาไทยทุกวันนี้ดีขึ้นมาก เพราะได้ทุกภาคส่วนร่วมมือกันขับเคลื่อนและตื่นตัวในการทำงานมากขึ้น และเราจะพัฒนาการศึกษาไปให้ดียิ่งขึ้นมากกว่านี้
สมองครับ วันนี้เรามีการจัดประชุมสัมมนากันเพื่อระดมสมองนะครับไม่ว่าจะในประเทศไทยก็ตามหรือ ประเทศที่เป็นพันธมิตรของเรานะครับมาช่วยกันระดมสมองนะครับ ภายใต้สภาวะของโลกที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับที่เราคงทราบแล้วก็คือโดยเฉพาะในด้านของอะไร สิ่งแวดล้อมก็ตามภูมิอากาศนะครับสิ่งแวดล้อมต่างๆมีการเปลี่ยนโลกร้อน ฝนตกเยอะน้ำท่วมอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เรื่อง ในระบบเทคโนโลยีต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วนะครับเราจำเป็น ที่จะต้องมาพูดคุยกันนะครับว่าที่เปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องมาดำเนินการอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา นะครับเพื่อตอบรับกับสถานการณ์โลกที่เปลี่ยนไป การที่เปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะครับจริงๆเปลี่ยนแปลงทั้งโลกในการดำเนินการครับก็คงต้องมีการพูดคุยกันในการทำงานซึ่งวันนี้ก็คงเป็นเรื่องบทเริ่มต้นนะครับในการเขาคงมีความร่วมมือกันต่อไป ในการที่จะ ได้ข้อมูลต่างๆหรือแนวได้หลักคิดแนวทางกันต่างๆในการปรับไปเรื่อยๆนะครับเพราะโลกเราเปลี่ยนไปตลอดเวลามันไม่หยุดนะครับเปลี่ยนเร็วก็จริงเปลี่ยนเร็วแล้วก็เปลี่ยนต่อไปเรื่อยๆเพราะนั้นมันต้องมีการพูดคุยกันเรื่อยแต่วันนี้ถือว่าเป็นการบทเริ่มต้น